ระวังอสมการแนวนี้ PAT1 และคณิตสามัญออกบ่อยมาก ได้คำตอบแต่ผิด เดี๋ยวไปดูกันว่าแนวนี้เป็นยังไง ก็ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าน้องรับชมคลิปนี้ทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้ารับชมคลิปนี้ฟังทาง YouTube ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ ก็เดี๋ยวมาลุยกันข้อนี้ ข้อนี้เนี่ยมันบอกว่าหาเซตคำตอบของแอป3ลบ 2x หารด้วย2บวก x น้อยกว่า 4 ถ้าเอาแบบ ให้มันง่ายๆ ให้มันดูดีๆหน่อยเนี่ย น้องจะต้องใช้สมบัติของ ค่าสัมบูรณ์หรือสมบัติของแอปมาช่วย ซึ่ง ถ้าน้องเจอ A คูณ B หารด้วย C แล้วมีแอปคุมอยู่ สิ่งที่น้องต้องจดจำให้ดีก็คือ คูณกับหารแอปแจกได้ มันจะเป็นแอป A คูณแอป B แล้วก็หารแอป C แต่จะมีเงื่อนไขว่าไอ C เนี่ยห้ามเป็นศูนย์นะ แต่หลักๆคือคูณกับหารแจกแอปได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก้อนด้านบนเนี่ยกับก้อนด้านล่างเนี่ย มันหารกันอยู่ น้องก็แจกแอปเข้ามาได้ มันก็จะกลายเป็นแอป3ลบ 2x หารด้วยแอป2บวก x แล้วก็น้อยกว่า 4 คำถามสำคัญมากๆเลยมากๆเลย ตัวส่วนตัวเนี้ย น้องย้ายขึ้นมาคูณได้ไหม งั้นน้องย้ายตัวส่วนเนี่ยขึ้นมาคูณได้ไหม เดี๋ยวให้เวลาน้อง ตอบพิมพ์ตอบก็ได้หรือตอบในใจก็ได้ ให้เวลาน้องก่อน <coughs> ซึ่ง พี่เชื่อว่าก็จะมีน้องน้องที่ตอบว่าได้กับไม่ได้ ก็จะมีเหตุผลของน้องเนาะแต่ทีนี้ พี่จะบอกว่ามัน ได้ เพราะว่าอะไร ก่อนหน้านี้เนี่ยที่พี่เคยสอนน้องเนี่ย พี่จะย้ำนักย้ำหนาว่าเฮ้ยอสมการเนี่ยน้องห้ามย้ายขึ้นไปคูณนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องไม่รู้ว่าตัวส่วนน่ะมันเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเกิดว่าน้องไม่รู้ ว่าส่วนเนี่ยมันเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ย มันย้ายขึ้นมาคูณไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นลบเวลาน้องย้ายขึ้นไปคูณเนี่ย มันจะต้องทำการกลับเครื่องหมาย แต่ว่าข้อนี้ความเจ๋งอยู่ที่ น้องรู้นี่ ว่ามันเป็นอะไร มันติดแอป แล้วคำตอบที่ได้จากการถอดแอปเป็นบวกแน่ๆ เช่นแอป7ได้7แอป10ได้10แอปลบ20ก็ได้20แอปลบ500ก็ได้500นั่นก็หมายความว่าคำตอบที่ได้จากการถอดแอปเนี่ย จะเป็นค่าบวกเสมอ แสดงว่าก้อนเนี่ย ไอตัวส่วนเนี่ยเป็นบวกเสมอพอเป็นบวกเสมอก็ย้ายขึ้นมาคูณได้ น้องก็จะได้ว่า แอป3ลบ 2x น้อยกว่า4คูณกับแอป2บวก x อย่างนี้ได้ แต่ ยังมีแต่อีก ถ้าน้องทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะผิด เพราะว่าไอ้ตรงนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าน้องลืมเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างว่า เวลาตัวส่วนย้ายขึ้นไปคูณเนี่ย นอกจากน้องจะมั่นใจแล้วมันเป็นบวกเนี่ย น้องจะต้องมั่นใจอีกอย่างหนึ่งคือ มันห้ามเป็นศูนย์ แสดงว่าไอ้ตัวส่วนที่น้องย้ายขึ้นไปคูณเนี่ย มันจะต้องมีเงื่อนไขว่าไอ้ตัวส่วนตัวนี้ ห้ามเป็นศูนย์ก็หมายความว่า f 2บวก x 2บวก x ห้ามเป็นศูนย์ นั่นก็หมายความว่า x ต้องห้ามเป็นลบ2เพราะว่าถ้า x เป็นลบ2เนี่ยลบ2เจอ2อ่ะมันจะเป็น0พอส่วนเป็น0เนี่ยมันจะหาค่าไม่ได้ น้องจะต้องโน้ตเงื่อนไขคนคนนี้เก็บไว้ในดวงใจเสมอ อย่าลืมนะอย่าลืมนะสำคัญมาก แล้วหลังจากนั้นพี่ขออนุญาต กระจายเลข4เข้าไป คือถ้ามันเป็นเลขที่เป็นค่าบวกอ่ะมันแจกเข้าไปในแอปได้มันก็จะได้ว่าแอป3ลบ 2x น้อยกว่าแอป8บวก 4x หลังจากนั้น พี่จะมีสูตรแอปอยู่สูตรหนึ่ง ก็คือว่าถ้าน้องเจอแอปสี่เหลี่ยม เท่ากับแอปสามเหลี่ยมคือทั้งสองข้างต้องมีแอปคุมนะ แล้วพี่สามารถยกกำลังสองได้เลย คือไม่เกี่ยวว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เป็นอะไรก็ได้เป็นเท่ากับเป็นมากกว่าเป็นน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับเป็นได้ทุกคนเลย5คนนี้ พอน้องยกกำลังสองเนี่ยแอปจะหายมันจะติดเป็นกำลังสองแทน มันจะติดเป็นกำลังสองแทน ทำไมเป็นอย่างนี้วะพี่ทำไมมันเท่ากันเช่น สมมติพี่บอกน้องว่าแอป5นะ แล้วกำลังสอง กับ5กำลังสองเนี่ยน้องสังเกตไหมว่ามันเท่ากันแอป5ก็ได้5 5กำลังสองก็25ไอ้ฝั่งนี้5กำลังสองก็25เห็นปะ มันเท่ากัน แสดงว่าถ้ามันติดแอปอยู่แล้วน้องไปยกกำลังสองเนี่ยแอปจะตัดทิ้งได้เลยเปลี่ยนเป็นวงเล็บได้เลยสองฝั่งนี้เท่ากันจริงๆไม่ใช่เฉพาะกำลังสองนะกำลังเลขคู่ได้หมดเลยกำลัง4กำลัง6กำลัง8กำลัง10ได้หมดเลย เอาเพราะฉะนั้น คนคนนี้คือสี่เหลี่ยม คนคนนี้คือสามเหลี่ยม น้องก็ไปยกกำลังสองกันเลยแอปจะได้หาย มันก็จะกลายเป็น3ลบ 2x ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็8บวก 4x ทั้งหมดกำลังสอง ในแนวนี้สามัญปี5เคยออกแต่ว่าไม่ได้ advance ขนาดข้อนี้ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยน้องจะใช้วิธีตรงก็ได้กระจายกำลังสองกระจายกำลังสองแล้วยุบพจน์ก็ได้แต่ว่าพี่แนะนำนะ พี่อยากให้น้องใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือย้ายไอ้ด้านขวาย้ายมาลบ วิธีนี้ดีกว่า มันจะเป็น3ลบ 2x กำลังสองแล้วก็ลบกับ8บวก 4x กำลังสองวิธีนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าน้องไปเจอโจทย์ที่ข้างในมันเป็น x กำลังสองแบบเนี้ย แล้วถ้าน้องไปกระจายตรงๆอ่ะมันจะเป็นกำลังสี่คือมันเยอะ แล้วโจทย์แบบนี้มีนะ ANET 5051 เขาออกแบบนั้น ซึ่งถ้าย้ายมาเป็นแบบพี่จะง่ายกว่าอ้าวแล้วง่ายกว่ายังไง ก็ คนคนนี้น้องมองเป็นหน้า คนคนนี้น้องมองเป็นหลัง ถ้าคนคนนี้มองเป็นหน้า คนคนนี้มองเป็นหลัง มันก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองแล้วก็ลบหลังกำลังสอง ซึ่งน้องจะแยกสองวงเล็บได้ก็เป็นหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลัง เนี่ยอย่างเงี้ยพี่ว่าดูดีกว่า งั้นคนแรกพี่ก็แยกมาเป็นหน้าลบหลัง ให้หน้าลบหลัง หน้าก็3ลบ 2x เหมือนเดิม แล้วพอไปลบกับหลังหลังคือ8บวก 4x ก็ลบ8ลบ 4x ไอ้นี่คือหน้าลบหลัง เสร็จแล้วเป็นหน้าหน้าคือ3ลบ 2x ไปบวกหลังบวก8บวก 4x แล้วก็น้อยกว่า0วงเล็บแรกก็3ไปลบ8ได้ลบ5ก็จะกลายเป็นลบ5ลบ 6x เท่านี้ อีกวงเล็บหนึ่ง 4x ลบ 2x น้องก็จะได้ 2x แล้วก็บวก 10x น้อยกว่า0เสร็จแล้วเนี่ยน้องก็จับแต่ละก้อนเท่ากับ0เพื่อหาค่า x ก็คือค่าวิกฤตเอาไปลงบนเส้นจำนวน คนคนนี้ถ้าน้องไม่มั่นใจนะ น้องก็เอาลบ5ลบ 6x เนี่ยเท่ากับ0ลบ5เท่ากับ 6x x จะได้ลบ5ส่วน6ก็ประมาณลบ0จุดกว่าๆส่วนคนคนนี้ น้องจะได้ x เป็นลบ11ส่วน2ก็ลบ 5.5 น้องระวังผิดนะ น้องรู้ไหมใครน้อยกว่า ไอ้ลบ 5.5 น้อยกว่า เพราะว่าไอ้คนนี้มันประมาณลบ0จุดกว่าๆมันเยอะกว่า ใช่ไหมแสดงว่าเวลาน้องเรียงเนี่ยน้องจะต้องเอา ไอ้ลบ11ส่วน2ขึ้นก่อน แล้วค่อยตามด้วยลบ5ส่วน6แล้วเวลาน้องใส่เครื่องหมายบนเส้นจำนวนเนี่ย น้องต้องระวังนะ น้องต้องใส่ลบขึ้นก่อน เพราะว่ามันมีคนคนหนึ่งที่เป็นหน้า x ติดลบ ก็จะเป็นลบ เป็นบวก เป็นลบ แล้วน้อยกว่าก็ตอบช่องลบ ไม่มีเท่ากับด้วย แสดงว่าต้องปรับ นี่แบบนี้ อ๋อใช่ไหม แต่ว่ายังไม่ครบ น้องห้ามลืมคนคนนี้ที่เป็นเงื่อนไข เอามาลงตอนท้ายว่าสุดท้ายคำตอบมันต้องไม่เอาลบ2แต่ข้อนี้พอดีเลย เขาช่วย เพราะว่าอะไร คำตอบอ่ะ มันไม่มีลบ2อยู่แล้ว มันไม่เอาลบ2อยู่แล้ว เพราะไอ้ลบ2อ่ะอยู่ตรงกลาง ทำไมพี่รู้ ก็ คนเนี้ยลบ 5.5 คนเนี้ย ลบ 0.6 6 3 6 6 7 2 6 8ลบ 0.8 ซึ่งลบ2เนี่ย มันต้องอยู่ระหว่างลบ 5.5 กับลบ 0.8 อยู่แล้ว แล้วเส้นจำนวนไม่ได้ลากไปทางนั้น แสดงว่ามันไม่เอา น้องก็เลยตอบเลยว่า เฮ้ย ข้อนี้ มันจะเป็นเปิดลบตี้ ไปเปิดลบ11ส่วน2แล้วก็ยูเนียนกับเปิดลบ5ส่วน6ไปตี้ อันนี้เลยเป็นคำตอบ ก็สิ่งที่พี่ย้ำเตือนน้องประเด็นแรก พี่เลื่อนมาขึ้นก่อนนะ คือประเด็นตรงนี้ เอาใหม่ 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 ประเด็นแรกพี่ไฮไลท์ผิดคือประเด็นนี้ ถ้าตัวส่วนน้องมั่นใจแน่ๆว่าเป็นบวก PAT1ก็ออกสามัญก็ออก น้องมั่นใจแน่ๆว่าเป็นบวก ย้ายขึ้นมาคูณได้เลย แต่ จะต้องพ่วงมาด้วยเงื่อนไขว่า คนคนนั้นห้ามเป็นศูนย์นะ แล้วก็ค่อยเอาคำตอบเนี่ยไปลงตอนหลัง แล้วหลังจากนั้น ถ้าเวลาน้องไปลงเอาค่า x ไปลงบนเส้นจำนวนเนี่ย ถ้าหน้า x ติดลบเนี่ย น้องจะต้องเอาลบขึ้นก่อนเนี่ยคือสิ่งที่พี่จะฝากไว้เนาะไว้มาเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ